สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอัปเดตข่าวสารประจำวัน เกษตรกรชาวปลูกข้าวโพด มีเฮ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้มีเงินโอนเข้าบัญชีเกษตรกร ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ได้เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในกรอบวงเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือด้านรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยจะจ่ายเดือนละครั้งทุกวันที่ ยี่สิบ จนสิ้นสุดโครงการ เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ล่าสุดถึงงวดที่ เจ็ด แล้ว นายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานคณะกรรมการด้านพืชไร่ สภาเกษตรกรแห่งชาติ และกรรมการในอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เผยกับฐานเศรษฐกิจว่า กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ โดยมีมติให้จ่ายเงินส่วนต่างงวดที่สองของโครงการประกันรายได้ปีที่สองให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในกิโลกรัมละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก สวัสดีค่ะ